สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหม่ำพูดความในใจครั้งแรกจะไม่ลืมคนคนนี้เด็ดขาดหม่ำ จ๊กมกตลกซุปตาเปิดเรื่องราวชีวิตในช่อง YouTube เอ็มบุษราคำเล่าเรื่องราวให้เอ็มบุษราคำลูกสาวฟังว่าเคยคิดน้อยใจพ่อแม่ไม่รักจนออกจากบ้านคิดว่าจะไปตายดาบหน้าที่บ้านเขาขายไก่สดเราก็ไม่ทำเขาเลยมองขี้เกียจสันหลังยาวแต่จริงๆเราอัจฉริยะเพชรก็คือเพชรมีเงินติดตัว 60-70 จากยโสธรเข้ามากรุงเทพนั่งรถโบกรถมาลงสายใต้นอนสายใต้ 2-3 คืนไปสมัครเป็นคอนวอยวงลูกทุ่งเขาเห็นพูดเก่งเลยให้เล่นตลกในวงยังขำตัวเองเล่นตลกยังขำตัวเองเล่นตลกครั้งแรกเลยเป็นจันทโครบคนเต็มวัดอายขาสั่นไม่กล้าพูดบอกผมไม่พร้อมผมขอเข้าไปก่อนได้ไหมคนก็ขำนึกว่าเป็นมุกร้องลิเกร้องไม่ค่อยออกคนขำนึกว่ามุกจนครั้งที่สองเริ่มกล้าเล่นจุดพลิกผันมาอยู่คณะเทพโพงามมีเปียกปากน้ำโพเสียไปแล้วพามาความที่กล้าไม่กลัวเทพโพงามเลยเล่นใส่แล้วโดนเลยเล่นทุกอย่างเขาตบหัวตบคืนเขาชอบเลยกับพี่น้อยโพงามก็เล่นถึงเนื้อถึงตัวจะปล้ำเลยจะเอาพี่น้อยท่าเดียวพี่เทพคอยห้ามมาลงล็อกพอดีกลายเป็นตลกดาวรุ่งยุคนั้นคนเดียวเลย 3-4 วันแรกได้ค่าตัววันละ 3-4 พันทุกวันเยอะมาก 2-3 เดือนพ่อกับแม่มานั่งนับเงินในเก๊ะมีอยู่ 2-3 แสนไม่เคยมีขนาดนั้นกลับมาตี 4 ตี 5ก็นอนตื่นก็ไปทำงานแม่ก็แอบเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าทีวีตู้เย็นพ่อกับแม่นับเงินมือสั่นเงินเกือบ 300,000 ยุคนั้นแม่บอกพ่อถ้าเรามีเงิน 30,000 กลับบ้านไปซื้อ3ล้อถีบอยู่บ้านเปิดร้านขายของชำดีกว่าแค่เงิน 2-3 หมื่นก็ไม่เคยเจอรู้สึกชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงแล้วอยู่กับพี่เทพ9 ปีออกมาตั้งคณะทะเลาะกันไหมหม่ำยืนยันไม่ได้ทะเลาะช่วงนั้นถ่ายหนังบ้านผีปอบบ่อยมากลางานจนเกรงใจเขาถ่ายหนังเยอะมากผีปอบวิ่งจนเป็นไส้เลื่อนสังคังถลอกใครดูหนังผีปอบภาคไหนเจอหม่ำวิ่งอย่างเดียววิ่งวันละ 30,000 สมัยนั้นวิ่งขึ้นต้นไม้วิ่งลงน้ำวิ่งขึ้นศาลาวิ่งบนหลังคาหามากได้นอน2 ชั่วโมงนอนในรถไปถ่ายหนังแล้วก็วิ่งอยากพูดอะไรพูดไปไม่มีบทเขาไปพากเองอยู่กับพี่เทพ3 ปีชิงร้อยก็มาอายุ 24-25 มั้งตอนนั้นทีวีแล้วก็หนังเซียนเรื่องหนังชอบดูหนังมากเสี่ยเจียงสมศักดิ์เตชะรัตนประเสริฐสหมงคลฟิล์มให้โอกาสเรื่องแรกบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมทะลุมาแหยมก็ทะลุอีกชัยชนะอาจจะไม่ได้มาจากการต่อสู้แต่มาจากความมุมานะเอาใจใส่มันฝึกฝนลิสต์ชื่อผู้มีพระคุณในชีวิตหม่ำเจ้าตัวบอกว่าคนแรกน่าจะเปียกปากน้ำโพไปตามตี 5บ้านก็ไม่รู้จักไปตะโกนเรียกไอ้หม่ำอยู่หลังไหนชาวบ้านตื่นมาด่าไม่สนใจ เขาเป็นคนเสียงดังเดินเรียกทั้งซอย และพาไปอยู่กับพี่เทพทำให้พลิกเปลี่ยน คนต่อมาพี่เทพลืมไม่ลง ไม่มีครั้งไหนไม่พูดถึง เป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่นเขาเข้าใจพ่อ พ่อก็เข้าใจเขาล่าสุดมาโจ๊กตัดโจ๊กเขาก็มีความสุข พ่อก็มีความสุข เล่นกันอยู่สองคนบ้ากันอยู่สองคน เขามั่นใจตอนอยู่กับเราเราก็เหมือนกัน คนต่อมาพี่ตาปัญญา ให้ความเคารพเหมือนญาติไม่เหมือนพนักงานเหมือนครอบครัว อยู่กันมาถึงตอนนี้ใครมาชวนเราก็ไม่ไป เขาก็ไม่ได้ห้ามเขาปล่อยๆเซ็นชื่อก็เหมือนไม่ได้เซ็น ไม่เคยทำอะไรให้เสียถึงบริษัทเขาทำโจ๊กตัดโจ๊กเขาก็ให้ทำอยากทำซุปเปอร์หม่ำก็ทำไม่ค่อยได้มายุ่งเขาไว้ใจ คนต่อมาเสี่ยเจียง ให้โอกาสไว้ใจให้ทำหนัง เหมือนมีคาถาที่ปากพูดอะไรผู้ใหญ่เชื่อว่าทำได้ เป็นอีกคนที่เคารพ เปรียบเทียบพี่เทพคือเสาเอกพี่ตาคือกำแพงไม่ให้ลมมาตี เสี่ยเจียงคือหลังคาไม่ให้ฝนตกลงมาเปียก พี่เปียกดูแลความมั่นคง ถ้ายังมีชีวิตอยู่คิดถึงเขามาก น้ำตาไหล ไม่เคยทอดทิ้งพี่เปียกตั้งแต่ป่วยจนวินาทีสุดท้ายเสียชีวิต เป็นครอบครัวเขาดีกับพ่อมากท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ